นะคะเป็นเรื่อง เรื่องรองสุดท้ายและเป็นการแจกแจงปกตินะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ การความสัมพันธ์นะคะ มาดูความสัมพันธ์ของการแจกแจงปกติเป็นยังไงนะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ เกี่ยวกับค่ากลางนะคะ ค่ากลางก็จะมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตมัธยฐานแล้วก็ฐานนิยมนะคะ อ่ะทีนี้จากการแจกแจงความถี่ของข้อมูลที่กล่าวมาแล้วนะคะอ่ะชีตก่อนหน้านี้ข้ามไปเลยนะคะ ขออนุญาตไม่สอน เดี๋ยวเอาเรื่องนี้เลย นะคะ จะเห็นว่าโดยทั่วไปแล้วเส้นโค้งของความถี่เนี่ยแบ่งออกเป็นสามแบบด้วยกันนะคะ แบบแรกก็คือโค้งปกติหรือ มีลักษณะคล้ายๆกับรูประฆังคว่ำนะคะ หรือ normal bell shape นะคะ curve นะคะ แล้วก็ต่อไปก็คือเส้นโค้งแบบเบ้ ขวา หรือ ทางบวกนะคะ หรือว่าเบ้ซ้ายนะคะ เส้นโค้งจะมีทั้งหมดสามลักษณะจะมีความสัมพันธ์ดังต่อไปนี้นะคะ รูปแรกนะคะก็คือเส้นโค้งปกติเขาบอกว่านักคณิตศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่ารูปเนี้ยมันมีหน้าตาคล้ายๆกับรูประฆังคว่ำแล้วก็รูปต่อไปก็คือเบ้ขวา แบบนี้เรียกว่าเบ้ขวา นี้เบ้ซ้ายนะคะ สิ่งที่เราจะสนใจก็คือเราจะเรียนเกี่ยวกับเส้นโค้งปกติ เส้นโค้งปกตินะคะ จะมีความสำคัญก็คือค่าโหมด ค่ามีเดียน แล้วก็ x bar เท่ากัน คืออะไร จำนะคะ โค้งปกติจะมี เส้นโค้งปกตินะคะ มันจะมีคุณสมบัติที่สำคัญก็คือมันจะมีค่าสามค่านี้เท่ากัน นั่นก็คือ มัธยฐาน เท่ากับฐานนิยม เท่ากับ ค่าเฉลี่ย ซึ่งค่าสามค่านี้ค่ะ มันจะเท่ากัน นั่นก็คือค่าที่อยู่แกนกลางตรงนี้นะคะ ส่วนเบ้ซ้ายเบ้ขวาก็จะมีความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูคุณสมบัติของเส้นโค้งปกติกันว่ามันเป็นยังไงอีกนะคะ โดยทั่วไปแล้วเส้นโค้งปกติเนี่ยจะมีความโด่ง ไม่เท่ากันนะคะ แบบนี้เรียกว่าโด่งมาก โด่งน้อยนะคะ ทีนี้มันเป็นยังไง ทั้งนี้นะคะขึ้นอยู่กับการกระจายของข้อมูล ถ้าข้อมูลมีการกระจายมากค่ะ ถ้าข้อมูลมีการกระจายมากนะคะ เส้นโค้งจะมีความโด่งน้อย แต่ถ้า ข้อมูลนั้นมีการกระจายน้อย เส้นโค้งก็จะมีความโด่งมากดังรูปนี้นะคะ อ่า ทีนี้ เส้นโค้งปกติเนี่ย เขาบอกว่ามันจะมีหน้าตาก็คือคล้ายๆกับรูประฆังคว่ำนะคะ รูประฆังคว่ำ การ การแจกแจงความถี่ของเส้นโค้งนะคะ ที่มีลักษณะเป็นรูประฆังคว่ำเรียกว่าการแจกแจงแบบปกตินะคะ ซึ่งจะมีคุณสมบัติ ดังต่อไปนี้คือข้อที่หนึ่งค่ะ อันนี้ครูจะออกข้อสอบเลยนะ ข้อที่หนึ่งคือมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตมัธยฐานแล้วก็ฐานนิยมเท่ากันและอยู่ณตำแหน่งที่โด่งที่สุด ใช่ไหมคะ ทีนี้ข้อที่สองค่ะ เส้นที่ลากตั้งฉากกับแกนนอน ณจุดที่เป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นแกนสมมาตรและแกนสมมาตรดังกล่าวจะแบ่งพื้นที่ภายใต้เส้นโค้งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันอ่ะตัวอย่างเช่นรูปนี้ค่ะ รูปนี้คือรูประฆังคว่ำหรือจะเป็นการแจกแจงปกติใช่ไหมคะ โดยที่เขาบอกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตมัธยฐานแล้วก็ฐานนิยมเนี่ยมันเท่ากัน นั่นก็คือเส้นนี้ เส้นนี้คือเส้นอะไร เขาเรียกว่าเส้นแกนสมมาตร คุณสมบัติของแกนสมมาตรคือแบ่งพื้นที่ แบ่งพื้นที่นักเรียนนักเรียนต้องเรียนนะเรื่องนี้เพราะว่า นักเรียนจะได้ไปเรียนในตอนมหาลัย มันสำคัญมาก จะแบ่งพื้นที่ออกเป็น สองส่วน เท่าๆกัน ค่ะ นั่นก็คือพื้นที่ตรงนี้ กับพื้นที่ตรงนี้ค่ะ จะเท่ากัน โดยที่มีแกนตรงนี้เรียกว่าแกนสมมาตรจะแบ่งครึ่งนะคะ ต่อไปข้อที่สาม หนึ่ง สอง สาม ถ้าลากเส้นโค้งปกติให้ห่างจากค่าเฉลี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ เส้นโค้งดังกล่าวจะเข้าใกล้แกนนอนมากขึ้น แต่จะไม่ตัดแกนนอนนะ คุณสมบัติข้อที่สามนะคะ ไฮไลท์ตรงนี้ไว้ว่า เส้นโค้งปกติจะไม่ตัดแกนนอนนะคะ ซึ่งหน้าตามันก็จะเป็นประมาณ สมมุติว่าอันนี้คือแกนนอนของเรานะคะ มันจะเรียบเรียบไปอย่างเงี้ย เรียบเรียบเข้าใกล้แกน x แบบนี้ค่ะ แต่มันจะไม่ตัดแกน x นี้ อ่า ต่อไปข้อที่สี่ พื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมีค่าเท่ากับหนึ่งเสมอ หมายความว่า พื้นที่ทั้งหมดเนี้ยค่ะ พื้นที่ทั้งหมดเนี้ยมีค่าเป็นหนึ่ง รวมกันแล้วได้หนึ่ง แต่ถ้าเราลากแกนสมมาตรลงมา แกนสมมาตรคือแบ่งครึ่งใช่ไหมคะ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า พื้นที่ตรงนี้ก็จะเท่ากันก็คือ ศูนย์จุดห้า นั่นเอง คุณสมบัติจะมีทั้งหมด สี่ ข้อนี้นักเรียนจะต้องจำนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องต่อไปก็คือเรื่องพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติ นะคะ เป็นยังไง จากที่กล่าวมาเมื่อกี้ นะคะ เราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับระฆังคว่ำ นะคะ ซึ่ง โดยพื้นที่นี้จะใช้มันจะมาหาหามาได้จากใช้วิธีการของแคลคูลัส ซึ่งเรายังไม่ได้เรียน ดังนั้นในเรื่องนี้เขาก็เลยจะหาค่ามาให้เราเองนะคะ ทีนี้ เป็นยังไง มาดูรูปนี้ค่ะสำหรับการหาพื้นที่ใต้เส้นโค้งนั้น พื้นที่ที่กำหนดในตาราง ในตารางคือตารางนี้ เนื่องจากว่าครูครูลืมปริ้นไปให้นักเรียนนะคะ ตารางนี้เรียกว่าตารางการแจกแจงความน่าจะเป็นแบบปกติหรือ ค่า C score ตาราง C score เขียนไงวะ C score นะคะ เอาไว้ใช้ไม่ต้องจำนะคะ เดี๋ยวครูจะสอนว่าทำยังไง อ่ะทีนี้มาดูของเรา พื้นที่ที่กำหนดให้ตารางนะคะ จะเป็นพื้นที่จาก z เท่ากับศูนย์ไปยังพื้นที่ค่ามาตรฐานที่ต้องการเท่านั้น จำไว้ว่าพื้นที่จะต้องติดกับเลขศูนย์ถึงจะหาค่าตารางนั้นได้นะคะ เช่น ถ้านักเรียนเปิดตารางดูที่ค่า z เท่ากับ หนึ่งจุดสี่ อ่า สมมุติว่ามีเลขโค้งเส้นโค้งปกติเส้นนี้ ตรงนี้คือแกนสมมาตร คือค่า z เป็นศูนย์ นะคะ แล้วเขาต้องการหาพื้นที่ z ที่อยู่ระหว่าง ศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสองสี่ คือพื้นที่ตรงเนี้ย เขาถามว่าพื้นที่ตรงนี้จะมีค่าเท่าไหร่ เราก็ไปเปิดตารางค่า z ค่ะ ตารางอยู่ตรงนี้ วิธีการอ่านตารางคืออ่านในแนวนี้ก่อน z คือ หนึ่งจุดสองสี่ ใช่ไหมคะ ก็คือไปดู หนึ่งจุดสอง ก่อน หนึ่งจุดสอง อยู่ตรงนี้ แล้วนักเรียนก็ไล่ไปจุดศูนย์สี่ก็อยู่ตรงนี้ แสดงว่าพื้นที่ค่า z เท่ากับ หนึ่งจุดสองสี่ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามเก้าสองห้า พื้นที่ตรงนี้นะคะ จึงมีค่าเท่ากับพื้นที่คือ area จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามเก้าสองห้า พื้นที่จะหาค่าได้ก็ต่อเมื่อ มันจะต้องติดกับเลขศูนย์ก่อนนะคะ ถึงจะเปิดตารางได้ อ่ะ ต่อไป ข้อตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ มาดูตัวอย่าง จงหาพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกตินะคะ ระหว่างค่า z หนึ่ง ลบ หนึ่งจุดสอง หนึ่ง ลบ หนึ่งจุดสี่ห้า และ z เท่ากับ ศูนย์จุดสี่หก อันดับแรกเลยคือเราต้องเอาไปวาดรูปก่อน ขั้นตอนนะคะ วาดรูป ขั้นตอนที่สอง เปิดตารางค่ะ อ่ะ นักเรียนก็วาดรูปไป พื้นที่ใต้เส้นโค้งระฆังคว่ำก็เป็นแบบนี้ ตรงนี้คือ z เป็นเท่าไหร่คะ ศูนย์ เขาต้องการหาพื้นที่ค่า z เป็นลบเท่าไหร่ ลบ หนึ่งจุดสี่ห้า ตรงเนี้ย z เป็นศูนย์ แสดงว่าลบ หนึ่งจุดสี่ห้า ก็ต้องมาทางซ้ายของเลขศูนย์ใช่ไหม แสดงสมมุติว่ามันอยู่ตรงนี้ z คือลบ หนึ่งจุดสี่ห้า ถึงค่า z เป็น ศูนย์จุดสี่หก แสดงว่าเขาต้องการหาพื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้ อ่า ตรงนี้นะคะ พื้นที่ที่หนึ่ง กับพื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ที่สอง วิธีการเปิดตารางคือเราก็ไปหาพื้นที่ที่หนึ่งค่ะ สีเหลือง พื้นที่ที่หนึ่งตรงนี้คือเปิดตารางค่า z ตั้งแต่ศูนย์ถึงลบ หนึ่งจุดสี่ห้า แต่ทีนี้นักเรียนไปดูตาราง ค่า z เป็นลบไม่มี ใช่ไหมคะ ไม่มีค่า z เป็นลบ หนึ่งจุดสี่ห้า วิธีการเปิดก็คือ เราก็ไปเปิดค่า z เป็น z เท่ากับอะไรคะ หนึ่งจุดสี่ห้า ค่ะ ไปเปิดค่า z คือ หนึ่งจุดสี่ห้า ดูยังไง หนึ่งจุดสี่ ค่ะ ก็ดู หนึ่งจุดสี่ ก่อน หนึ่งจุดสี่ห้า ก็อยู่ตรงนี้ แสดงว่าค่า z เป็น หนึ่งจุดสี่ห้า ก็คือ ศูนย์จุดสี่สองหกห้า ศูนย์จุดสี่สองหกห้า แล้วก็ไปเปิดพื้นที่ที่สองตรงนี้ พื้นที่ที่สองตรงนี้ก็คือ z มันอยู่ติดกับเลขศูนย์แล้วใช่ไหมคะ ก็ไปเปิด ศูนย์จุดสี่หก ศูนย์จุดสี่หก แสดงว่า ศูนย์จุดสี่หก คือ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง เอาพื้นที่สองอันนี้มาบวกกัน หนึ่งบวกสอง ก็เท่ากับ ศูนย์จุดสี่สองหกห้า บวก ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง ได้เท่ากับ ศูนย์จุดหกศูนย์สามเจ็ด แสดงว่าพื้นที่ปกติระหว่าง z เท่ากับลบ หนึ่งจุดสี่ห้า ถึง z เท่ากับ ศูนย์จุดสี่หก เท่ามีพื้นที่เท่ากับ ศูนย์จุดหกศูนย์สามเจ็ด อ่า ข้อนี้ผ่านไป ทีนี้ครูจะพานักเรียนทำแบบฝึกหัด มีอยู่ทั้งหมด เท่าไหร่คะ แปด อ่ะ สิบ ข้อ เดี๋ยวทำฝั่งเลขคี่ให้ดู ข้อที่หนึ่งค่ะ เขาต้องการหาพื้นที่ใต้เส้นโค้ง ระหว่างค่ามาตรฐานสองค่า ข้อที่หนึ่งคือ z ระหว่างค่า z เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ถึง z เท่ากับ หนึ่งจุดห้า อันดับแรกคือวาดรูป ฟืบ อ่า นี่ z เป็นศูนย์ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ศูนย์จุดเจ็ด มากกว่าศูนย์ อยู่ประมาณตรงนี้ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ถึง หนึ่งจุดห้า แสดงว่าเขาต้องการหาพื้นที่ตรงนี้ค่ะ แค่นี้ตรงสีเหลืองที่ครูระบาย ครูถามว่าครูจะไปเปิดตารางเลยได้ไหม ไม่ได้นะคะ ข้อนี้เพราะว่าพื้นที่มันไม่ได้ติดกับเลขศูนย์ วิธีการหาหายังไง เราก็ไปเปิดตาราง z ตั้งแต่ศูนย์ถึง หนึ่งจุดห้า ตั้ง ลบด้วยพื้นที่สีขาวตรงนี้ มันก็จะได้พื้นที่ตรงนี้ เอาใหม่นะคะ เราต้องการหาพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหม เนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้มันไม่ได้ติดกับเลขศูนย์ เราจะไปเปิดตารางไม่ได้ วิธีการคือเปิดพื้นที่สีแดง สีแดงก็คือตั้งแต่ศูนย์ถึง หนึ่งจุดห้า ตั้ง ลบด้วยพื้นที่ตั้งแต่ศูนย์ถึง ศูนย์จุดเจ็ดเก้า แล้วมาลบกันก็จะเป็นพื้นที่ตรงนี้ อ่ะ พื้นที่นะคะก็เท่ากับ พื้นที่ก็เท่ากับ เปิดตาราง Z ตั้งแต่ศูนย์ อ่ะ ศูนย์ถึง หนึ่งจุดห้า ค่ะ หนึ่งจุดห้าศูนย์ หนึ่งจุดห้า ศูนย์ อยู่ตรงนี้ ศูนย์จุดสี่สามสามสอง สี่สามสามสอง ลบด้วย เปิดตาราง ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ศูนย์จุดสองศูนย์แปดห้า เอ้ย ศูนย์จุดอะไรนะ สองสองแปด ห้าสอง แล้วนักเรียนก็ไปลบกัน ก็จะเป็นพื้นที่ตรงนี้ ต่อไปข้อที่สอง ไม่เอาข้อที่สอง ข้อที่สามค่ะ Z ระหว่างลบสองจุดสี่ห้าถึง ลบหนึ่งจุดห้าสอง วาดรูป อันนี้คือ Z เป็นศูนย์ ลบสองจุดสี่ห้า ถึงลบ หนึ่งจุดห้าสอง คล้ายๆกับข้อหนึ่งใช่ไหมคะ เขาต้องการพื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้หาไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้ติดกับเลขศูนย์ วิธีการทำคือ เปิดตารางตรงนี้ค่ะ ตั้งลบด้วยตรงนี้ ก็จะได้พื้นที่ที่เราต้องการคือตรงนี้ อันดับแรกคือไปเปิดตาราง Z ตั้งแต่ศูนย์ถึง สองจุดสี่ห้า สองจุดสี่ห้า อะไรแมน สองจุดสี่ห้า ไหนวะ ศูนย์จุดสี่เก้าสองเก้า ลบด้วย เปิดตาราง หนึ่งจุดห้าสอง หนึ่งจุดห้าสอง ศูนย์จุดสี่สามห้าเจ็ด เดี๋ยวนักเรียนก็ลบกัน ก็เป็นคำตอบของข้อนี้ ต่อไปค่ะ ข้อห้า มีคำว่ามากกว่า วาดรูป อันนี้คือ Z เป็นศูนย์ มากกว่า เราก็ไปหาตรงนี้ อุ้ย มือไปโดน อ่ะ มากกว่า ลบหนึ่ง ลบหนึ่งจุดสามเก้า ลบหนึ่งจุดสามเก้า อยู่ตรงนี้ พื้นที่ที่มากกว่ามากกว่าคือไปทางขวามือ แสดงว่าพื้นที่ที่เขาต้องการคือทั้งหมดนี้ ทั้งหมดนี้นะคะ ทำยังไง จากคุณสมบัติ สี่ ข้อของพื้น การแจกแจงปกติคือพื้นที่ใต้เส้นโค้งทั้งหมดรวมกันแล้วได้หนึ่งใช่ไหมคะ พอเรา พอเราลากแกนสมมาตรเส้นนี้ลงมาปุ๊บ มันจะแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน คือส่วนละ ศูนย์จุดห้า ฝั่งเนี้ยมันแรงเงาเต็ม แสดงว่าตรงเนี้ยมีพื้นที่คือ ศูนย์จุดห้า พื้นที่ตรงนี้ก็หาได้จาก พื้นที่ที่เต็มคือ ศูนย์จุดห้า บวกกับพื้นที่ตรงนี้ ตรงนี้คือไปเปิดตาราง หนึ่งจุดสามเก้า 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 ศูนย์จุดสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ด ศูนย์จุดสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ด บวกกันได้ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ด ค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ด น้อยกว่า มีคำว่าน้อยกว่า นักเรียนก็วาดรูปค่ะ ไปหาตรง อันนี้คือ z เป็นศูนย์ หนึ่งจุดสองสี่ อยู่ประมาณตรงนี้ น้อยกว่าคือไปทางซ้าย คือพื้นที่ฝั่งนี้ค่ะ ทั้งหมดเลย จะเห็นว่ามันแรงเงาเต็มใช่ไหมคะ แรงเงาเต็มอยู่ครึ่งนึง แสดงว่าครึ่งนี้คือศูนย์ พื้นที่ตรงนี้คือ ศูนย์จุดห้า เพราะฉะนั้นคำตอบคือ เอา ศูนย์จุดห้า มาบวกกับพื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้นักเรียนก็ไปเปิดตาราง หนึ่งจุดสองสี่ หนึ่งจุดสองสี่ ศูนย์จุดสามเก้าสองห้า ศูนย์จุดสามเก้าสองห้า บวกกันได้ ศูนย์จุดแปดเก้าสองห้า ต่อไปค่ะ ข้อที่เก้า พื้นที่ที่อยู่ระหว่างตรงนี้ วาดรูป ศูนย์ค่ะ ลบหนึ่งจุดสี่ห้า กับลบสองจุดห้าเจ็ด ลบหนึ่งจุดสี่ห้า พื้นที่ก็คือตรงนี้ อ่า นักเรียนทำได้ เพราะมันเหมือนข้อที่หนึ่งกับข้อสอง ทีนี้ให้การบ้านนะคะ ทำข้อสอง ข้อสี่ ข้อหก ข้อแปด แล้วก็ข้อสิบ แล้วก็ข้อเก้าส่งจ้ะ เหลืออีกเรื่องนึงนะคะ เป็นโจทย์ปัญหาก็จะ